ในวันเปิดเทอม ตอนนี้ผมอยู่ ป หก คิดย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ผมเคยเป็นเด็กติดเกม ขอเงินพ่อแม่ใช้เสมอ ใช้จ่ายไม่เกิดประโยชน์ จนมาวันหนึ่ง ผมได้มีโอกาสทำงานช่วยครอบครัว ทำให้ผมมีรายได้ และเห็นคุณค่าของเงิน นั่นคือจุดเริ่มต้นในการออมเงินของผม หลังจากนั้น ผมก็ออมเงินได้มากขึ้นในแต่ละเทอม
มาทำอะไรคะวันนี้
มาฝากเงินครับ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เอามาจากไหนคะเนี่ย
รับจ้างมา
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ในครั้งที่ครอบครัวของผมมีปัญหาทางการเงิน เช่น ค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมของผมและน้องๆ แต่เงินที่ผมฝากไว้มักจะช่วยครอบครัวของผมได้เสมอ ผ่านมาสองปีกับการออมเงินของผม มันทำให้ชีวิตและครอบครัวดีขึ้นกับการออมเงินดีมีประโยชน์ ผมขอขอบคุณโรงเรียนวัดน้อย ที่สอนให้ผมรู้จักการออมเงินและใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์เสมอมา
นี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของครอบครัวที่เดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง